อันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของคุณภาพของตัวอ่อนเลย ซึ่งคุณภาพของตัวอ่อนเขาก็จะมาจากคุณภาพของตัวเซลล์ไข่แล้วก็อสุจิด้วยนะคะ ไม่อยากจะบอกว่ามาแค่สองฝ่าย ก็คือฝ่ายคนไข้นะ จริงๆก็มาจากเรื่องของกระบวนการเรื่องของตัวน้ำยาทางห้องปฏิบัติการ หรือว่าอุณหภูมิ สภาพแวดล้อม การเคลื่อนย้ายตัวอ่อน หรือว่าการควบคุมสภาวะแวดล้อมของน้อง ควบคุมบ้านให้น้องเขาน่าอยู่ เขาจะได้เติบโตไปเป็นเด็กที่ดีอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่อย่างเดียว ก็อยู่กับสังคมด้วย อยู่กับโรงเรียนด้วย เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยเซลล์ไข่เก็บมาตอนแรก เขาก็อาจจะบอกแล้วว่าเซลล์ไข่คุณภาพปานกลางนะ ไม่ดีพอใช้ มีเรื่องของตัวเปลือกวุ้นที่หนาผิดปกติ หรือว่าเจอเซลล์ของ polar body ขนาดใหญ่ผิดปกติ ต่อมาเรื่องของคุณภาพของเซลล์อสุจิเนี่ย หัวอาจจะมีคล้ายๆฟองอากาศไปแทรกบ้าง แหลมเกินไปบ้าง หรือว่าทู่เกินไปบ้าง ขนาดอาจจะเล็กกว่าปกติ หรือว่ากลมมนใหญ่กว่าปกติเล็กน้อย เซลล์ตั้งต้นที่จะมาเป็นน้องแล้ว ทีนี้เมื่อได้เป็นตัวอ่อนแล้ว เขาก็จะมีบ้านหลังหลักก็คือเซลล์ไข่ ถ้าเกิดว่าคนไข้ดูรูปแล้วก็จะเห็นว่าเซลล์ไข่เขาก็จะเป็นกลมๆ อสุจิเนี่ยแทบไม่เห็นเลยนะคะ ซึ่งเซลล์ตัวอ่อนสุดท้ายจะมีเปลือกรอบนอกก็คือกลมๆอย่างนี้ คุณภาพเซลล์ไข่เนี่ยค่อนข้างจะเป็นปัจจัยหลัก คืออายุคนไข้ยิ่งเกิน สามสิบห้า ปีก็จะมีผลต่อคุณภาพของเซลล์ไข่ เมื่อตัวอ่อนแบ่งเซลล์อยู่ในบ้านหลังหลักก็จะมีผลว่าทำไมเวลาน้องเขาแยกเซลล์เนี่ยมันจะมีเศษเศษเศษเซลล์ตายได้ เนื่องจากว่าความไม่สมบูรณ์ขององค์ประกอบต่างๆ ก็คือคุณภาพไข่ คุณภาพอสุจิ หรือสภาวะแวดล้อม ขึ้นอยู่กับการควบคุม ความชำนาญนักวิทยาศาสตร์ อุณหภูมิ ความกดดัน บรรยากาศ เรื่องของตัวความเป็นกรดด่าง น้ำยา พวกนี้มีผลต่อตัวน้องทั้งหมดนะคะ